ฝึกโยคะกับเธอที่บ้านวันนี้เป็นโยคะสำหรับ สายขี้เกียจอย่างเรานะคะ เวลาน้อยๆ มาเริ่มฝึกกันได้เลยนะคะชลาสนะ หรือถ้า Japanese sitting pose ค่ะ คุกเข่านั่งทับส้นเท้ารวบเข่าชิดติดกันค่ะ ให้ปลายนิ้วโป้งเท้าชิดติดกันนะคะ ถ้านั่งท่านี้แล้วตึงเกินไปเอาบล็อกเอาหมอนมาสอดที่ใต้ขาได้นะคะ ให้อยู่ ระดับเดียวกันกับสะโพกนะคะ เราเรียกเอ่อแล้ว รวบเท้าชิดติดกันนะคะ ถ้าท่านี้ไม่ไหวจริงๆ นั่งขัดสมาธิช่วยได้นะคะ แต่ถ้านั่งได้ท่านี้ช่วยยืดหัวเข่าและข้อเท้าด้วยเนาะ หายใจเข้า ค่อยๆวาดแขนประนมสูงค่ะ สายตามองตามมือค่ะ ยืดตัวยืดหลังยาวๆ หายใจออกลดมือขวาลงเป็นรูปถ้วย ด้านขวาแล้วค่อยๆโน้มลำตัวใส่มือขวาไปด้านนอก ฉุดแขนซ้ายข้ามศีรษะไปค่ะ โล้ลำตัวลงทางด้านขวาไปเท่าที่ไหวนะคะ ยืดลำตัวแล้วค่อยๆงอศอกค่ะ รับรู้ถึงการยืดเหยียดสีข้างซ้ายนะ หายใจเข้าทรงสองแขนกลับมาค่ะ หายใจออกลดมือซ้ายไปทางด้านซ้าย แล้วค่อยๆโน้มตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ ลงเท่าที่ไหวนะ ใช้สปริงเทคนิคช่วยก็ได้ ยกลำตัวขึ้นแล้วค่อยๆลดลงไปไม่จำเป็นต้องเอาศอกวางก็ได้นะคะ ให้เรารู้สึกยืดที่ ลำตัวด้านขวาค่ะ หายใจเข้าส่งมือซ้ายกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกบิดลำตัว เลื่อนมือขวาไปไว้ด้านหลัง มือซ้ายวางไว้ด้านนอกเข่าขวาค่ะ ยืดตัวยืดหลังเขมวหน้าท้องเก็บค่ะ หายใจออกค่อยๆบิด บิดหน้าอกก่อนนะ แล้วค่อยๆเลื่อนสายตามอง ข้ามหัวไหล่ไปค่ะ เขมวหน้าท้องยืดหลังยาวๆ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น ตรงกลางค่ะ บิดไปทางซ้ายค่ะ มือซ้ายประคองด้านหลัง มือขวา จับที่หน้าเข่า เอ่อ หัวเข่าขวา แล้วบิด มองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ มือขวามีแรงบิด ต้านเข่าซ้ายนะคะ ให้รับรู้ถึงการ บิด กระดูกสันหลังเบาๆนะคะ ท่านี้ ช่วยสำหรับใครมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเนาะ หายใจเข้า ยกสองแขนขึ้นหายใจออกกางแขนออกไปด้านข้างและเชิดอกขึ้นค่ะเหมือนเราเชิดอกขึ้นเหมือนเราจะบินเลย หายใจออกวาดแขนไปด้านหน้าโค้งหลัง ให้แขนขวาอยู่ด้านบนแขนซ้าย แล้วส่งแขนมาจับที่สะบักทั้งสองข้างค่ะกดข้างชิดอก ตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เลื่อนมือมาจับที่ข้อศอกฝั่งตรงข้ามค่ะ หายใจเข้าค่อยๆแอนหลังเชิดอกค่ะ เหมือนทำแคทคาวเลยนะแต่ทำในท่านั่งนะ หายใจออก คลายแขนวาดแขนออกไปด้านข้างค่ะ หายใจออก ขมวหน้าท้อง อ้อมมือจับไว้ที่สะบักค่ะ โค้งหลังขมวหน้าท้องเก็บ สายตามองที่สะดือค่ะ เก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ากลับมา จับศอกฝั่งตรงกันข้ามแล้วดึงศอกไปด้านหลังแล้วเปิดอกขึ้นค่ะ หายใจออกคลายแขนขาวาดไปทางด้านหลังค่ะ แล้ววางมือกลับมาที่หัวเข่าค่ะ เราจะทำ sitting cat cow นะคะหายใจเข้าโก่งหลัง ดันอกไป ด้านหน้าแล้ว แอนหลังหายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ อีกสองครั้งค่ะเชิดอกไปด้านหน้าแอนหลังขึ้น หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าเชิดอกไปด้านหน้า ครั้งสุดท้ายนะคะ หายใจออกเขมวหน้าท้องโก่งหลังตามองที่สะดือเก็บคางชิดอกค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เอามือขวา สอดไว้ที่ใต้ข้อเท้าขวาค่ะ แล้วใช้น้ำหนัก กดมือลงหาพื้นนะคะ แล้วเลื่อนมือซ้าย วางไว้ที่ขมับ ขวาค่ะ เราจะยืดช่วงคอขวากันนะ สอดมือขวาแล้ว มือซ้ายวางที่ขมับขวายืดตัวยืดหลัง หายใจเข้าหายใจออกทิ้งศีรษะไปทางด้านซ้าย มือซ้ายแค่ประคองลงเบาๆนะคะให้คอด้านขวาได้รับรู้ถึงการยืด ท่านี้ถ้าใครเป็นออฟฟิศซินโดรมท่านี้จี๊ดมากๆเลยค่ะไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวมันอาการจะค่อยๆดีขึ้นหายใจเข้ากลับมาค่ะ คลายมือค่ะ สลับข้างค่ะสอดมือซ้าย ไปกำไว้ที่ข้อมือซ้าย แล้วเอามือขวาจับที่ขมับซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกทิ้งศีรษะไปทางด้านขวา ยืดช่วงคอทางด้านซ้าย อย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ไม่กั้นลมหายใจระหว่างเข้าท่านะ และตั้งลำตัวกลับมาตรงกลางค่ะ คลายมือออกค่ะ เลื่อนเท้ามาประกบกันสู่ท่า Butterfly Pose ค่ะ เอามือจับที่ปลายเท้าค่ะ แล้วขยับขึ้นลงขึ้นลงเนาะ Butterfly Pose นะคะ ขยับขึ้นลงขึ้นลง ช่วยให้จอยข้อต่อสะโพกได้ทำงานนะ ใครอยากได้ความ advance มากกว่านั้นก็โก่งหลังนิดนึงแล้วขยับขึ้นลงขึ้นลงให้ขาไว้ตีที่ต้นแขนได้เลย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยผ่อนนะ อันนี้เป็น option สำหรับใครที่อยากได้ advance เนาะ คลายค่ะ เหยียดขาขวาไป พับขาซ้ายเข้าหาลำตัว หายใจเข้า ส่งแขนขึ้นด้านบน หายใจออก twist บิดลำตัว มือขวาวางทวางไว้ที่หัวเข่าซ้าย มือซ้ายวางไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกบิดอกไปทางด้านซ้าย ตามองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนกลับมาค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวา เอามือซ้ายแตะไปที่หน้าเท้าขวา มือขวาประคองไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัวลง มันจะตึงสีข้างซ้ายนิดนึงนะ หายใจเข้าส่งมือยกขึ้นหาเพดาน ทีนี้มือขวาเลื่อนไปวางหน้าขาซ้ายค่ะ แขนซ้ายยังคงอยู่ด้านบนนะ หายใจออกโน้มตัวลดไปทางด้านขวาค่ะ เหมือนเราจะเอาหัวไหล่ไปแตะที่หน้าขาขวาค่ะ ลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ไม่เยอะไม่เป็นไร ใครใช้สปริงเทคนิคช่วยก็ได้นะคะ พยายามเปิดอกขึ้นนะ ไม่คว่ำอกลงนะ เอาเท่าที่ไหว ถ้าใช้สปริงเทคนิคจะยืดได้เพิ่มนิดนึงจะง่ายขึ้นนิดนึง กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ พับขาขวาเข้ามาแล้วยืดขาซ้ายไป ส่งสองแขนขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกลดมือซ้ายวางเข่าขวาค่ะ มือขวาขยุ้มเป็นรูปถ้วยไว้ด้านหลังค่ะ เฟล็กปลายเท้าซ้ายไว้ค่ะ หายใจออกบิด มองข้ามหัวไหล่ขวาไป สาม สอง หายใจเข้าออกลึกยาวๆห้ามกั้นหายใจนะ กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกบิดอกไปหาขาซ้าย วางมือขวาที่หน้าแข้งซ้ายหรือปลายเท้าซ้าย มือขวา ให้มือซ้ายไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้ายกหน้าอกขึ้น หายใจออกพับ ตัวลง หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกเอามือซ้ายวางหน้าขาขวา แล้วทิ้งแขนทิ้งศีรษะไปหาปลายเท้าซ้ายค่ะใช้สปริงเทคนิคช่วยค่ะ ค่อยๆโน้มตัวไปใครจับปลายเท้าซ้ายได้จับนะคะแล้วบิดลำตัวขึ้นเออ ค่อยๆยืดไปทีละนิดนะ จะช่วยยืดสีข้างด้านขวาได้นะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับมาค่ะ กางขาออก พยายามให้ขาเราเป็นตัววีนะ ขยับ เนื้อที่สะโพก ติดพื้นทั้งสองข้างนะหายใจเข้าประสานมือ แล้ว ดันกำปั้นผ่านเท้า ไปทั้งสองข้างแล้วกลับมาตรงกลาง หายใจออกพับตัวลงวาดแขนผ่านหน้า สองรอบสุดท้ายค่ะ ตึงเส้นได้ขาหน่อยนะ ทีนี้ reverse นะคะส่งกำปั้นไปทาง ซ้ายก่อน ไปขวาก่อน กลับมาพยายามให้อกเลียดพื้นให้ได้มากที่สุดนะ สอง และหนึ่ง ครั้งสุดท้ายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะโยคะสำหรับสายขี้เกียจอย่างเรานะคะวันนี้ยืดทุกส่วนเลยฝึกได้ในทุกๆวันนะคะใครไม่มีเวลาก็สามารถฝึกได้นะคะเอาท่าง่ายๆซอฟต์ๆมาฝากนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ